สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Professional ครับ กับผมต๊อบวาทิตตรีคุดพันธ์นะครับ รายการที่นำคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะไปทำความรู้จักกับสโมสรทีมฟุตบอลไทยของเราในลีกระดับดิวิชั่น 1 และดิวิชั่น 2 ครับ ที่ว่ากันว่าปีนี้เนี่ยนะฮะมีความน่าสนใจมากที่สุดครับ และเพื่อเป็นการยกระดับส่งเสริมนะครับเรื่องของกีฬาในระดับภูมิภาค กับการก้าวเข้าสู่ความเป็นมืออาชีพต่อไปในอนาคตนะครับ รวมไปถึงครับการปลุกกระแสครับให้กับคนในระดับท้องถิ่นและน้องๆเยาวชนนะครับหันมาสนใจเรื่องของวงการฟุตบอลไทยให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งในสัปดาห์แรกนี้นะครับตอมจะพาทุกๆคนครับไปทำความรู้จักกับทีมฟุตบอลในลีกดิวิชั่น 2 ที่ต้องบอกว่าเป็นทีมแกร่งจากภาคกลาง นั่นก็คือสโมสรสมุทรปราการ FC ครับ ทีมฟ้าขาวสมุทรปราการ FC ก่อตั้งเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2551 ซึ่งล้วนเกิดจากความศรัทธาของคนท้องถิ่น หรือที่พวกเขาเรียกว่าเป็นปราการพาวเวอร์
ปราการพาวเวอร์เนี่ยจริง ๆ แล้วเป็นการรวมตัวกันของกองเชียร์ ที่ต่อสู้ร่วมกับสโมสรในการแก้ปัญหาเรื่องสนามแข่งขันมาตลอด เพราะว่าเราไม่มีสนามของเราเอง เพราะฉะนั้นการรวมตัวกันตรงนี้ผมคาดว่าถ้าเป็นไปตามโครงสร้าง เมื่อเรามีสนามทุกอย่างเราพร้อมปราการพาวเวอร์รวมตัวกัน เราก็จะมีสนามที่เป็นเอกชนของเราเองสักวันหนึ่ง สโมสรสมุทรปราการ FC นะครับก่อตั้งเมื่อปี 2009 นะครับ ปีนั้นเป็นปีแรกที่มีรายการแข่งขันลีกภูมิภาคขึ้นมา ซึ่งจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยไม่มีสโมสรฟุตบอล หรือไม่มีทีมฟุตบอลให้คนจังหวัดสมุทรปราการได้เชียร์ครับเราก็เลยอยากจะสร้างทีมเพื่อเป็นตัวแทนของจังหวัดในการแข่งขันร่วมลีกภูมิภาคในปีแรก ผมก็เลยเข้าไปขออนุญาตทางท่านผู้ว่าก่อตั้งเพื่อให้จังหวัดสมุทรปราการมีทีมในการเชียร์ขึ้นมาครับผม ตอนนี้เรา ระบบจัดการเนี่ยเราถือว่าเราบริหารได้มาตรฐานมาก เพราะว่าเรามีครบทุก section ในการบริหารทีมสโมสรฟุตบอลอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นชมรมเชียร์ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ ฝ่ายการตลาดฝ่ายสิทธิประโยชน์เรามีค่อนข้างครบเลยครับ เป้าหมายสูงสุดของเราก็คือการเป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างยั่งยืน เราอยากให้พร้อมนะครับแต่ตามคอนเซ็ปต์ของเราปีนี้เราสร้างปีหน้าเราสู้ แต่เราก็จะสู้แบบวิธีของเรา ปีนี้เราสร้างเพราะว่าปีนี้เราเปิดคัดนักบอลใหม่ เราเซ็นสัญญาทุกคนอย่างน้อย 2 ปีหมด ปีหน้าเราก็จะเกิดความคุ้นเคยกันมากขึ้น นักกีฬาเข้าใจกันสนามเราพร้อมแฟนบอลเราพร้อมเราขึ้นไปพร้อมๆกัน เราน่าจะขึ้นดิวิชั่น1โดยที่เราต้องอยู่ได้จากการจัดการแข่งขัน ค่าตั๋วเข้าชมการแข่งขัน ค่าขายสินค้าแฟนคลับ สปอนเซอร์ที่เข้ามา การพัฒนาทีมเยาวชนเนี่ยครับคือเหตุผลที่เราจะอยู่ในดิวิชั่น1ได้จริงๆ นั่นคือเป้าหมายของเราในอนาคตครับ คือปีนี้กกทสนับสนุนสโมสรมา 1 ล้านบาท เราก็ แยกค่าใช้จ่ายออกเป็นค่าใช้จ่ายแต่ละประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสนามแข่งขัน เราต้องบำรุงสนามซ้อมด้วย การบริหารด้านการประชาสัมพันธ์ เรามีป้ายโฆษณา นะครับ เรามีการทำหนังสือพิมพ์ของเราเองนะครับ การประชาสัมพันธ์ผ่านสินค้าแฟนคลับอย่างที่เห็นตรงนี้ เรามีการสร้างทีมเยาวชนของเรา เราก็เอางบบางส่วนมาบริหารตรงนี้ แล้วก็อีกหลาย ๆ ด้านเราก็กระจายงบเพื่อให้ balance เราไม่ได้เอาเงินไปลงกับทีมทั้งหมด เพราะว่าทีมโตแต่อย่างอื่นไม่โตตามมันก็พัฒนาต่อไปไม่ได้นะครับ ก็อยากให้แฟนบอลเป็นกำลังใจ นะครับ ให้กำลังใจนักบอล ให้กำลังใจสโมสร ทุกๆคนรักเหมือนกัน เมื่อวันหนึ่งมันประสบความสำเร็จ ผมเชื่อว่าทุกคนจะเข้าใจอดทนหน่อยนะครับ ตามเชียร์หน่อย ขอบคุณครับ
เราก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับกับความมุ่งมั่นของสโมสรสมุทรปราการ FC นะครับกับการพัฒนาศักยภาพครับเพื่อทำให้พวกเขานะครับเป็นสโมสรในระดับมืออาชีพกันต่อไปนะครับต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับและในตอนหน้านะครับห้ามพลาดนะครับเราจะไปดูประการสำคัญการเตรียมทีมของสมุทรปราการ FC ครับนักเตะเคล็ดลับเขาจะเป็นยังไงแท็กติกจะเป็นยังไงห้ามพลาดในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ครับรายการ The Professional และตอบลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ